เอ็นคุนคูเผยยังไม่โฟกัสถึงเรื่องการย้ายทีมในครั้งนี้หรอกนะ รอลุ้นอยู่หรือย้ายเลวานดอฟสกี้เผยเตรียมอัปเดตเรื่องอนาคตของตนเอง หงพร้อมจะปล่อยมาเน่หากได้เกิน สามสิบห้า ล้านปอนด์ เจิดแนะหงต้องหากลางยิงหลักสิบลูกขึ้นไปนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกูกองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีของแอร์แบร์ไลซิกขอโฟกัสกับทางทีมชาติฝรั่งเศสก่อนจะคิดถึงตลาดนักเตะในช่วงหน้าร้อนนี้โดยคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกูกองหน้าของแอร์แบร์ไลซิกได้เปิดเผยกับทางเลอกิฟเมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ได้รับความสนใจจากบรรดาสโมสรชั้นนำแต่เขาก็ยังโฟกัสไปที่การทำงานร่วมกับทางทีมชาติฝรั่งเศสมากกว่าการคิดถึงตลาดนักเตะในช่วงเสมอนี้ ซึ่งทางเอ็นกุนคูทำผลงานในสั้นที่ผ่านมาอย่างยอดเยี่ยมด้วยการทำไปถึง สามสิบห้า ประตูจากการลงเล่นทุกรายการทั้งหมด ห้าสิบสอง เกมและคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของบุนเดสลีกาเยอรมันจนตกเป็นเป้าหมายของหลากหลายสโมสรหนึ่งในนั้นก็คือปารีสแซงต์แชร์แมงที่เคยเล่นในช่วงปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเก้า ก่อนจะเซ็นสัญญากับทางแอร์แบร์ไลซิกในครั้งนี้ โดยเขาได้บอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สโมสรยักษ์ใหญ่ในโลกนั้นสนใจผมแต่ผมยังเป็นเรื่องที่น่ายินดีอยู่นะที่ไลซิกทำทุกอย่างเพื่อจะเก็บรักษาผมเอาไว้เช่นเดียวกัน ทีนี้เราอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนในทีมชาติและผมก็โฟกัสไปที่การเข้าร่วมในครั้งนี้ร่วมกับทางทีมชาติฝรั่งเศส ซึ่งตลาดนักเตะนั้นยังไม่เปิดทำการผมไม่ได้โฟกัสไปที่นั่นมากมายสักเท่าไหร่นัก โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้หัวหอกบาเยิร์นมิวนิกบอกเองว่าอีกเดี๋ยวจะมีการอัปเดตเรื่องอนาคตของตนเองอย่างแน่นอนพร้อมบอกนะว่าตอนนี้มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะโดยงานนี้ทางโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้กองหน้าคนดังของบาเยิร์นมิวนิกสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันสัญญาว่ามันจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับอนาคตของเขาในเร็ววันนี้ซึ่งดาวเตะชาวโปแลนด์เหลือสัญญากับทางบาเยิร์นมิวนิกจนถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้นและเขาก็ตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างหนักตลอดช่วงที่ผ่านมาหลังจากว่ากันว่าเขาไม่พอใจกับท่าทีที่บอร์ดบริหารปฏิบัติต่อตนต่อตัวเขาซึ่งทางบาร์เซโลนาคือทีมที่มีข่าวกับทางเลวานดอฟสกี้มากที่สุดแล้วแต่ทัพเสือใต้ก็แสดงจุดยืนยันนะว่าไม่ขายแข้งไว้สามสิบปีรายนี้อย่างแน่นอนซึ่งเลวานดอฟสกี้ให้สัมภาษณ์กับทางสกายเยอรมนีสื่อของเมืองเบียร์นะว่าผมคิดว่าอีกเดี๋ยวมันก็ถึงเวลาที่จะสามารถให้รายละเอียดเกี่ยวกับมันได้มากกว่านี้แล้วผมจะสามารถพูดเกี่ยวกับมันได้มากกว่านี้ในเร็ววันนี้ หลังจากนั้นเลวานดอฟสกี้ก็ได้เผยนะฮะกับทาง Eleven Sport สื่อกีฬาเจ้าเดิมนะว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะผมคิดว่าสถานการณ์ของผมเองมันก็ชัดเจนอยู่แล้วและมันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องนั้นหมายถึงไม่จำเป็นจะต้องพูดถึงความรู้สึกของเลวานดอฟสกี้ต่อไปมันตอบได้ยากที่จะบอกว่าในฤดูกาลหน้าผมจะยังเล่นให้กับทางบาเยิร์นต่อไปได้หรือไม่ Liverpool จะพิจารณาอนาคตของพวกเขาโดยที่ไม่มีซาดิโอมาเน่หากมีสโมสรใดพร้อมที่จะจ่ายในราคามากกว่า สามสิบห้า ล้านปอนด์สำหรับสตาร์ทีมชาติเซเนกัล โดยการรายงานออกมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่ามาเน่นั้นพร้อมแล้วที่จะปิดฉากเส้นทางการค้าแข่งกับทางหงแดง Liverpool เพื่อหาความท้าทายใหม่ตามการรายงานจากทางเดลี่เมลระบุว่าบาเยิร์นมิวนิกมีความกระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับดาวเตะวัย สามสิบ ปีขณะที่ตัวเขาเองก็สนใจจะย้ายไปเล่นที่เยอรมนีกันอีกด้วยอย่างไรก็ตามสถานการณ์ดังกล่าวนั้นถือว่ามีความซับซ้อนโดยมาเน่ได้กล่าวในวันแถลงข่าวก่อนเกมแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศนะว่าเขาจะให้คำตอบที่น่าพอใจเกี่ยวกับอนาคตของตนหลังเกมกับทางเรอัลมาดริด แม้มาเน่จะไม่ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับนักข่าวบริเวณมิกโซนและเจ้าหน้าที่ของ Liverpool ก็ตกลงตกตะลึงนะฮะกับรายงานข่าวที่ว่านักเตะตัดสินใจจะย้ายทีมแล้วแต่เขาก็ยังไม่ได้บอกอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับความตั้งใจของเขาอย่างไรก็ตามมีความชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วว่าการแยกทางนั้นดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งมาเน่ก็ย้ายมายังหงแดง Liverpool ในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบหก และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็คว้าแชมป์ใหญ่มาแล้วถึงหกครั้งรวมถึงพรีเมียร์ลีกและก็แชมเปี้ยนลีกอีกทั้งยังจบเอ่อเคยจบซีซั่นด้วยการเป็นดาวซัลโวในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันอีกด้วยนะ สตีเวนเจอร์ราร์ดตำนาน Liverpool กล่าวมาว่าทีมเก่าของเขาต้องหามิดฟิลด์ตัวกลางที่สามารถทำประตูเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของบรรดาสามผู้เล่นแนวรุกให้จงได้โดยหงแดงเนี่ยพยายามอย่างมากเลยนะฮะที่จะส่งบอลไปให้ผ่านมือติโวกูจัวในเกมกับทางเรอัลมาดริดและเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาแต่สุดท้ายก็ต้องลงเอยด้วยความผิดหวังจากการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกเป็นสมัยที่เจ็ด โดยการพูดคุยหลังความพ่ายแพ้ หนึ่งต่อศูนย์ ของทาง Liverpool เจอราร์ดก็ได้แนะนำทีมรักของตนเองนะว่าต้องเพิ่มศักยภาพบางอย่างโดยเฉพาะกับตำแหน่งกองกลางที่จะต้องเข้าไปในกรอบเขตโทษและก็ทำประตูให้จงได้จอร์แดน แฮนเดอร์สันและก็เจมิเนอร์ไม่ได้อายุน้อยกว่านี้พวกเขายังคงเป็นผู้เล่นระดับท็อปอยู่และพวกเขาต้องการจะเดินหน้าต่อไปและก็ทำในสิ่งที่ต่างๆมากมายให้มากขึ้นกว่านี้แต่สำหรับทาง Liverpool ถ้าคุณคิดถึง ห้า หก ถึง เจ็ด ปีข้างหน้าพวกเขาต้องการกองกลางอีกเบอร์แปดที่สามารถทำประตูได้ที่สามารถยิงได้ถึงตัวเลขสองหลักในครั้งนี้พวกเขานั้นพึ่งพาสามแนวรุกเป็นอย่างมากมายและหรือว่าห้าแนวรุกที่คุณถ้ารวมดิเอโก้โชต้าและก็โรเบโตฟิมิโนเข้าไปด้วยนะคุณต้องการหนึ่งในมิดฟิลด์ที่จะเข้าไปในกรอบเขตโทษและก็ทำประตูให้กับคุณได้ในครั้งนี้ ดิวอกโอริกี้กองหน้า Liverpool ยืนยันถึงความรู้สึกของตนเองว่ากำลังจะย้ายออกจากทีมในช่วงเวลาที่เหมาะสมในขณะที่เขาก็ได้ส่งข้อความอำลาสโมสรระหว่างขบวนพาเหรดบนรถบัสเปิดประทุนในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยกองหน้าทีมชาติเบลเยียมวัย สิบปีรายนี้กำลังจะย้ายไปร่วมทีมเอซีมิลานแชมป์เซเรียอาในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับยักษ์ใหญ่อิตาลีได้แล้วซึ่งโอริกี้ก็กลายเป็นขวัญใจของแฟนๆนับตั้งแต่ย้ายไปร่วมทีมแอนฟิลด์เมื่อปี สองพันสิบสี่ และก็ยอมรับนะว่าเขาจะต้องเสียใจอย่างแน่นอนกับการเดินหน้าต่อไปแต่ก็ยืนยันนะว่าถึงเวลาแล้วที่ตนจะต้องหาความท้าทายครั้งใหม่ ผมคิดถึงทุกคนเป็นอย่างมาก โอริกีได้กล่าวขณะที่ Liverpool ฉลองแชมป์คาราบาวคัพและก็เอฟเอคัพในฤดูกาลนี้ ผมอยู่ที่นี่มา แปด ปีแล้ว แต่ผมนั้นรู้สึกว่าความตั้งใจของผมเสร็จสิ้นแล้ว ระหว่างช่วงเวลาที่ Liverpool โอริกี้ลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เกม ในทุกรายการทำไปถึง สี่สิบเอ็ด ประตูในครั้งนี้กันเลยทีเดียวนะ อาร์เซน เวนเกอร์ อดีตกุนซือชื่อดังของอาร์เซนอลออกโรงอธิบายถึงความพ่ายแพ้ของทาง Liverpool ที่มีต่อทาง Real Madrid ในนัดชิงชนะเลิศถ้วยแชมเปี้ยนลีกออกมาแล้ว ว่าสามารถมองได้ไม่ยากเลยสักนิดเดียว ซึ่ง Liverpool โคจรมาดวลกับทางมาดริดเพื่อจะชิงความเป็นเจ้ายุโรปอีกครั้ง หลังจากที่ทางเมืองผู้ดีเคยปราชัยให้กับคู่ปรับรายนี้ที่เคียฟเมื่อ สี่ ปีก่อนด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง ถึงอย่างนั้นแม้ทีม Liverpool ของทางเจเก้นคอปซึ่งถูกยกให้เป็นเต็งแชมป์จะถูกมองว่าเหนือกว่าราชาชุดขาว แต่หลังจากหงแดงพลาดท่าปราชัยที่สังเวียนแข้งสตาร์ดเดอะฟรองต์เวนเกอร์อดีตผู้จัดการทีมชาวฝรั่งเศสก็ระบุมาว่าเป็นเรื่องที่สามารถอธิบายได้อย่างง่ายดาย ผมนั่งดูเกมนี้แล้วสงสัยนะว่าพวกเขาจะยังผิดหวังกับสัปดาห์ก่อนหรือไม่ การพลาดได้แชมป์ในวันสุดท้ายของซีซั่นนั้นมีผลทำให้ความเชื่อมั่นของคุณถดถอยลงไป คุณรู้สึกว่าซาร่าและก็มาเน่ซึ่งสามารถสร้างความแตกต่างได้ไม่เหลือความสดชื่นอีกแล้ว ทั้งสองไม่เหลือความเชื่อมั่นเช่นเดียวกัน กระนั้นก็ดีแวนเกอร์ก็มองว่าแม้ว่าติโมกูจัวมือกาวของ Real Madrid จะเซฟได้อย่างแบบพันวันและก็ยอดเยี่ยมในครั้งนี้ แถมเป็นฮีโร่ของทีมลาลิก้าอีก แต่หากหงแดงคำเป้าคืนได้ เกมก็อาจจะพลิกไปอีกแบบก็เป็นได้โดยรวมแล้วเราต้องยอมรับนะว่าเป็นเพราะกูตัวแท้ๆ ผมเนี่ยรู้สึกเหมือนกันนะว่าหากช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง Liverpool คัมแบ็กได้โดยตามตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง พวกเขาจะเป็นฝ่ายชนะนะ แต่ถ้าพวกเขาหาโอกาสที่เหมาะสมเจาะไม่ได้เลย พวกเขายิงประตูทิ้งขว้างไปซะหมดแบบนี้ และหลายครั้งก็เป็นการส่งบอลไปตรงตัวกูตัวซะมากกว่านะในครั้งนี้ แฟนบอล Liverpool มีหวังได้กำหมัดกันแน่นเลยแน่นอน หลังโดนริชาร์ลิซอนหัวหอกเอเวอร์ตันตามมาล้อที่พลาดแชมป์ยุโรปหลังก่อนหน้านี้ก็เคยเย้ยที่ชวดพรีเมียร์ลีกมาแล้ว โดยทางริชาร์ลิซอนกองหน้าจอมแสบเอเวอร์ตันไม่พลาดที่จะซ้ำเติม Liverpool โดยการโพสต์รูปเย้ยทีมคู่ปรับร่วมเมือง หลังหงแดงแพ้ Real Madrid ไปศูนย์ต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศที่สนามสตาดเดอฟรองก์กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยดาวยิงชาวบราซิเลียนเป็นไม้เบื่อไม้เบากับบรรดาเดอะคอปมานานแล้วนะฮะ ทั้งล้อเลียน Liverpool หลังชวดแชมป์พรีเมียร์ลีก และก็บอกว่าชาวเมืองดีแทบทุกคนเกลียดหงแดงเข้าไส้รวมทั้งจัดหนักใส่เจมี่คาร์เรเกอร์ตำนานกองหลังทีมร่วมเมือง โดยบอกว่าตัวเองไม่ให้ความเคารพหลังจากที่เอเวอร์ตันรอดตกชั้นแน่นอนว่าริชาร์ลิซอนไม่พลาดที่จะมาซ้ำเติม Liverpool หลังชวดแชมป์ยุโรป โดยได้โพสต์รูปที่มีแฟนบอลทวีตตัดต่อรูปล้อเลียนหงแดงที่พลาดเดินทางไปปารีสเพราะมีคนขับรถที่ชื่อมาว่าริชาร์ลิซอน โดยสื่อถึงชื่อของดาวยิงแซมบ้า และสุดท้ายก็ไม่มีการเดินทางเกิดขึ้นจริงๆ หลังจากทางริชาร์ลิซอนได้โพสต์รูปดังกล่าวลงไปทางสื่อสังคมออนไลน์ของตนเอง ก็มีคนเข้ามากดไลค์มากถึงกว่า สองแสนสองหมื่น ราย ในเวลาเพียงแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้น โดยแฟนบอลรายหนึ่งแสดงความคิดเห็นว่า เอาอีกแล้วหรือเนี่ยริชาร์ลิซอนไม่หยุดสักทีฉันเบื่อมันเหลือเกินหรือประมาณว่าเมื่อไหร่จะหายหายไปสักทีในโลกใบนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกคนครับ